สีขาวทิ่มเบี้ยนะครับ เหมือนจะเดินม้าโยงซ้ายนะครับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยขึ้นมารับ สีขาวจึงเดินเบี้ยคู่ขนาน สีแดงขยับเรือ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยริมออกไปครับ สีแดงทิ่มยัดยึดพื้นที่เข้ามา สีขาวปูสามเบี้ย สีแดงเดินเบี้ยขึ้นมาสกัด สีขาวเดินเบี้ยริมครับ สีแดงกินตัวกลาง สีขาวใช้ม้า สีแดงพัฒนาเบี้ยต่อเนื่อง สีขาวเดินม้าขึ้นมาครับ สีแดงกินแลก สีขาวใช้เบี้ยกินเปิดหน้าขุนแดง สีแดงเดินเบี้ยคู่ริม สีขาวจึงลุกไปหนึ่งที สีแดงหลบขุน สีขาวขยับเรือขึ้นไปจับเบี้ย ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยผูก สีขาวเดินม้าผูกโคน ฝั่งสีแดงยกเรือเหมือนจะซ้อนเรือ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงทิ่มหลบ สีขาวจึงเดินเม็ด สีแดงกินหงาย สีขาวถอยโคนกินนะครับ สีแดงกินเรือ สีขาวใช้เรือกิน สีแดงกินอีก สีขาวจบด้วยโคน สีขาวกิน สีแดงใช้โคนกิน สีขาวถามต่อโคน สีแดงไม่แลก สีขาวเสริมโคนเข้าไป สีแดงถอยโคนหลบ สีขาวเอาโคนขึ้นไปอีก คราวนี้สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกินหงายไล่ม้า ม้าแดงถอยหลบ สีแดงครับผมโดนสีขาวกิน สีแดงกินคืน สีขาวเอาม้าสกัดเบี้ย สีแดงเดินโคนขึ้นมา สีขาวหลบ สีขาวถอยโคนมาจับเบี้ยนะครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวใช้โคนลุก สีแดงหลบ สีขาวกินเบี้ย สีขาวเอาเบี้ยหงายหลบไปรุกครับ สีแดงขยับขุน สีขาวหลบตารุกคาด ฝั่งสีแดงจึงขยับขุน สีขาวครับ ถอยกินม้า ฝั่งสีแดงเดินโคน สีแดงครับ เดินขึ้นมารุก สีขาวถอยหลบ สีแดงเดินกลับ สีขาวเดินม้ามากัน สีแดงถอยโคน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงทิ่มโคน สีขาวจึงขยับขุน สีแดงเดินขุน สีขาวครับ ตัดสินใจใช้โคนกินเข้าไปนะครับ สีแดงกิน สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวครับผมทิ่มเบี้ยเปิดขึ้นไป ฝั่งสีแดงขยับขุน จากนั้นสีขาวครับจึงกินม้า สีแดงเดินขุนหลบออกมา สีขาวขยับเบี้ยหงายครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีแดงยังมีตาเดิน สีขาวจึงเดินเบี้ยคว่ำ สีขาวใช้ม้ารุก สีขาวพยายามเดินไม่ให้อับนะครับ จากนั้นสีขาวเริ่มต้อนให้สีแดงไปอีกฝั่ง สีขาวเริ่มบีบพื้นที่ครับ สีแดงเดินเข้ามุม สีขาวบีบอีก สีแดงเข้ามุม สีขาวเดินม้า สีแดงเดินขุน สีขาวขยับม้าเข้ามา สีแดงขยับขุน สีขาวเดินเบี้ย สีแดงกิน สีขาวจึงบีบขุน สีแดงขยับขุนเข้ามุม สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงเดินขุนขึ้นมา สีขาวขยับม้า สีแดงเข้ามุม สีขาวจึงรุก สีแดงหลบ จากนั้นสีขาวจึงอีแพมรุกจน สีขาวเริ่มบุกด้วยเบี้ยคู่ริมครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวปูสามเบี้ย สีแดงขยับขุน สีขาวเดินโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยคู่ขนาน สีขาวทิ่มเบี้ยริมครับ ฝั่งสีแดงจะสร้างบ้านให้ขุน สีขาวจึงทิ่มเบี้ยยัดเข้าไป ฝั่งสีแดงเปลี่ยนข้างเดินเบี้ย สีขาวเริ่มกิน สีแดงกิน สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามา สีขาวลงทุนใช้โคนกิน สีแดงครับใช้เบี้ยกินโคน สีขาวจึงเคลียร์เบี้ยกลางกระดาน สีขาวขยับม้าหลบเรือครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือเพิ่มเข้ามา สีขาวใช้โคนไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ สีขาวจึงเอาม้าไปผูกโคน ฝั่งสีแดงเสริมเกมบุก สีขาวทิ่มเบี้ยขึ้นไป ฝั่งสีแดงบุกเบี้ยลงมา สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงกินเข้ามาไล่ม้า ม้าขาวจึงถอยจับเบี้ย สีแดงใช้โคนผูกเบี้ย สีแดงขยับเรือจับม้า สีขาวใช้เรือผูก ฝั่งสีแดงใช้เรือจับเบี้ย สีขาวใช้ม้าผูก ต่อมาสีขาวทิ่มเบี้ยบุกบ้าง สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงเอาเม็ดกินเข้ามา สีขาวเอาเรือกินกลับเข้าไป สีแดงจึงหลบม้า สีขาวครับได้กินโคนเข้าไปอีกตัวครับ ฝั่งสีแดงถอยม้าหลบ สีขาวถอยโคนครับ ฝั่งสีแดงเอาเรือกด สีขาวทำลายเบี้ยแดง ฝั่งสีแดงเดินม้าไล่เรือ เรือขาวครับจึงไปกดนะครับ ฝั่งสีแดงใช้ม้าลุก สีขาวจึงใช้เม็ดนะครับผม กินผูกเรือด้วย สีแดงตัดสินใจกินครับ สีขาวใช้เม็ด สีแดงยังไม่แลกเรือครับ เดินเรือหลบ สีขาวจึงเอาเม็ดไล่โคน โคนแดงถอย สีขาวหงายลุก คราวนี้สีแดงกิน สีขาวลุก สีแดงใช้ม้า สีขาวกินอีกครับ สีแดงใช้ขุน สีขาวจึงขยับโคน สีแดงถอย สีขาวขยับเรือจับเบี้ย สีแดงชิงจังหวะลุก สีขาวเอาม้าบัง สีแดงขยับเรือ สีขาวก็ถามต่ออีกครับ สีแดงไม่แลก สีขาวเดินม้าไปผูกเบี้ยนะครับ ไม่ให้กิน ฝั่งสีแดงลุก สีขาวเอาม้าปิดอีก สีแดงจับเบี้ยอีกครั้ง คราวนี้สีขาวเปลี่ยนไปใช้โคนผูก สีขาวเดินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงจับเบี้ยคว่ำ สีขาวจึงลุก สีแดงถอยขุน สีขาวตามไปลุก สีแดงหลบ สีแดงยังใช้เรือลุกอีกครับ สีขาวใช้ม้าบัง สีแดงขยับเรือ คราวนี้สีขาวลุกบ้าง สีแดงถอย สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงใช้เรือกดไว้ สีขาวจึงขยับขุน สีแดงลุก สีขาวใช้โคนปิด สีแดงขยับเรือ สีขาวขยับขุน สีแดงกดม้า สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงขยับเรือ สีขาวจึงชิงลงมือ ลุก สีแดงต้องเดินขุน สีขาวจึงปิดเกม ลุก จน